ผมอยู่กับคุณมริวันนะครับที่มีน้องสาวติดอยู่ที่ไคโร แล้วก็อีกไม่กี่นาทีนะครับก็จะได้เจอกับหน้าน้องสาวแล้วน้องสาวที่ไปไคโรนี้คือไปทำอะไรครับ
เขาไปแอลจีเรีย
อืม
แล้วก็มาวันที่31ก็คือมาลงที่อียิปต์แต่คือไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้แต่ว่าไอ้เราก็ รู้ข่าวหมายถึงว่าคิดว่าเขามันแค่ที่นู่นก็แค่แบบเหมือนบ้านเราอะเนาะ
อืม
ก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้แจ้งเขาไปทีนี้วันที่31เขามาลงแล้วก็คือกลับไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ
ครับแล้วคุณพันศินีก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ตอนนี้กำลังรอพี่สาวอยู่นะครับพี่สาวที่ไปไคโรนี้ไปทำอะไรครับ
ไปเที่ยวค่ะไปกับกรุ๊ปทัวร์
อ๋อไปนานแค่ไหนครับ
ไปตั้งแต่เมื่อวันที่23อะค่ะแล้วก็มีกำหนดจะต้องกลับเมื่อวันที่30แต่ว่าก็ติดอยู่ที่ airport ตั้งแต่วันนั้นนะคะ
อืมแล้วมีการติดต่อกันยังไงบ้าง
ก็เท่าที่ทำได้ก็คือจะมีการส่ง message นะคะแล้วก็ด้วยความที่ว่ากระเป๋าทุกอย่างเนี่ยโหลดขึ้นเครื่องไปแล้วเขาก็เลยไม่มีที่ชาร์จแบต ก็เลยต้อง save แบตแล้วก็ปิดโทรศัพท์แล้วก็เปิดส่ง message กันเป็นระยะระยะอะค่ะ
อืมคือ
คือพอเริ่มเข้าวันที่2ที่3เนี่ยที่บ้านเริ่มกลัวแล้วว่า กลุ่มประท้วงเนี่ยเขาจะบุกเข้าไปใน airport หรือเปล่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยมากกว่าค่ะ
ครับในที่สุดนะครับตอนนี้คนไทยที่ตกค้างอยู่ที่ไคโรก็ได้กลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับและตอนนี้ที่เห็นนะครับก็คือกองทัพสื่อมวลชนแล้วก็ญาตินะครับที่มารอต้อนรับเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
เขาก็มีอาหารกล่องมาส่งนะคะ ดูหน้าตาถาดแล้วน่าจะเป็นแบบ อาหารที่
จะต้องโหลดขึ้นเครื่อง
พอ รอจะขึ้นเครื่องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปไม่ได้ ก็เลยเอามาให้พวกเรากินแทน แต่ก็ผิดก็คือต้องแบ่งๆกันนะคะเพราะว่าคนติดอยู่ในนั้นเยอะมาก แล้วก็อาหารมามี คืออาหารมาทีละเป็นหลักสิบแต่ว่าคนอยู่ในนั้นเป็นร้อยอะค่ะรอแบบรอนานมากค่ะ รอนานมากแบบวันหนึ่งก็แล้วก็2วันก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอท่านทูตมาโอเคนะคะท่านทูตไทยประจำไคโรอะค่ะ ท่านก็มาดูแล manage อะไรให้ทุกอย่าง แล้วก็ ท่านก็เตรียมการให้ติดต่อกับท่านทูตที่อัมมานที่จอร์แดนนะคะ แล้วก็ส่งเครื่องของ Jordanian Aviation มารับพวกเรา แล้วก็เครื่องการบินไทยก็มารับพวกเราต่อที่อัมมานค่ะ
รู้สึกว่า รักประเทศไทยมาก <laughs> ค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะก็คือสำหรับกระทรวงต่างประเทศนะคะรัฐบาลไทยแล้วก็คนไทยทุกคนที่ร่วมชะตากรรมนะคะรู้สึกว่า ไม่ว่ายังไงเราก็ไม่ทิ้งกันนะคะ
ครับและในที่สุดนะครับคนไทยที่ติดค้างอยู่ที่สนามบินไคโรก็ได้กลับมาถึงประเทศไทยแล้วครับและก็เชื่อแน่ครับว่าคนไทยเหล่านี้นะครับก็ยังจะต้องจดจำเหตุการณ์นี้ไปอีกนานครับปรัชญ์ เก็บองศาเนชั่นทีวีรายงาน